ไปกันที่นุกกฤษณัสเลิศสัตยาธรนะครับนี่เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยครับตอนนี้มองเป้าหมายฮะทีละรอบแล้วก็หวังว่าจะคว้าแชมป์สนุกเกอร์อาชีพเปิดฤดูกาลให้ได้นะครับเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันครับ
อืม
สนุกเกอร์อาชีพเก็บคะแนนดิวิชั่นหนึ่งแมตช์เปิดฤดูกาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการสมาชิกรัฐสภาไทย กาญจนบุรีคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่อาคารเคียงธาราเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี รอบ สิบหก คนสุดท้าย แข่งขันระบบ สี่ในเจ็ด เฟรม นุกสงขลากฤษณัสเลิศสัตยาธร นักสนุกเกอร์ดีกรีมือสองประเทศไทย ทีมชาติไทยชุดเตรียมซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา พบกับจิ๋วเชียงราย พัชระมาเยอะ ปรากฏว่าเป็นไปตามคาดนะครับ กฤษณัสเลิศสัตยาธรออกคิวได้อย่างแม่นยำ แทงเอาชนะไปขาดลอย สี่ต่อสอง เฟรม เข้ารอบ แปด คนสุดท้ายได้สำเร็จ โดยกฤษณัสเลิศสัตยาธรซึ่งห่างหายจากการคว้าแชมป์ไทยแลนด์แรงกิ้งไปนานพอสมควร ตั้งแต่รายการที่ สี่ หัวหินคัพ ในเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว เปิดเผยว่าปีนี้ได้เข้าแคมป์เก็บตัวทีมชาติมาอย่างต่อเนื่อง การฝึกซ้อมดีมากๆ ตั้งเป้าพาตัวเองไปทีละรอบ และคว้าแชมป์ที่นี่ให้ได้สักครั้ง
ถามว่าปีแล้วก็ผลงานก็ drop ลงไปจาก สอง ปีที่แล้วนะครับก็แต่ตอนนี้ก็ เก็บตัวทีมชาติซ้อมชุดซีเกมที่จะไปลุยศึกที่พนมเปญนะครับ ก็เตรียมความพร้อมได้ดีมาก แล้วก็วันนี้เป็นแมตช์แรก ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับในการลงการแข่งขันเพราะว่าห่างหายไปนาน สามสี่ เดือนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากฤดูกาลที่แล้วในใน ranking รายการสุดท้าย แล้วก็ห่างมา สี่ เดือนมาได้ รายการนี้ก็เข้ารอบแปดแล้ว แล้วก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดครับก็ตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าเป็นความหวังเป็นเต็งด้วย แล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดทุกรอบทุกรอบไปเรื่อยๆ ไม่กดดันตัวเองครับ
ด้านนายชัยณรงค์จันทมงคล ผู้อำนวยการเขื่อนศรีนครินทร์เจ้าของสถานที่จัดการแข่งขัน มั่นใจว่ารายการนี้จะช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวของเขื่อน หลังจากซบเซามานาน และจะเป็นการเตรียมความพร้อมด้านการบริหารการจัดการต่างๆ ให้กับจังหวัดกาญจนบุรี ก่อนจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด กาญจนบุรีเกมในช่วงเดือนสิงหาคมนี้
ทางเขื่อนนะครับก็มีมีสถานที่นะครับ ที่สามารถจัดจัดได้มีหอหอประชุมมีบ้านพักรับรองนะครับแล้วก็มีบริเวณที่ที่สวยงามนะครับทางสมาคมสนุกเกอร์ ของจังหวัดกาญนะครับก็ได้ประสานทางเขื่อนมานะครับว่าเอ๊ะมาร่วมกันจัดได้ไหมเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งเราก็เห็นเห็นดีด้วยนะครับก็เลยร่วมมือกับทางสมาคมสนุกเกอร์เมืองกาญนะครับก็มาใช้สถานที่เขื่อนศรีศรีนครินทร์นะครับซึ่งทุกอย่างก็น่าน่าจะพร้อมนะครับแล้วก็เป็นการเตรียมตัวที่จะ จัดงานกีฬาแห่งชาตินะครับ ซึ่งประมาณเดือนสิงหาคมนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปครับ
สำหรับการแข่งขันวันพรุ่งนี้นะครับเป็นการแข่งขันรอบ สิบหก คนสุดท้ายคู่ที่น่าสนใจเป็นการโคจรมาพบกันของนักสนุกเกอร์ทีมชาติกรนครปฐมภาสกรสุวรรณวัฒน์พบกับไผ่สากลจงรักบุญรอดแข่งขันเวลา สิบสี่นาฬิกานิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเทียนเฉยรายงานจากเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี